อากาศสมกับเป็นที่เป็นฤดูร้อนจริง ๆ นะคะ ร้อนจัง เออ เรื่องคราวก่อนขอบคุณนะคะ อะไรเหรอ คือว่าที่คุณเอาขนมไป อ๋อ ก็คุณไม่กินผมก็เลยเอาไปนะครับ ถึงยังไงก็เธอะสวัสดีค่ะ ท่านผู้ใหญ่บ้าน สวัสดีกาอึน ไม่รู้ว่าทำไมจะต้องวุ่นวายกันเพราะต้นไม้ประจำหมู่บ้านขนาดนี้ด้วยนะครับ ดูท่าจะยุ่งกันนะคะ ผมมีเรื่องสงสัยครับ อะไรหรอคะ คุณรู้ไหมว่าทำไมเขาถึงตัดต้นไม้ประจำหมู่บ้านนะครับ ได้ได้เวลาเอาขนมไปให้พ่อแล้วนี่นะ ว่าไว้เจอกันนะคะ เธอเองก็รู้เรื่องสินะ นี่ชิวบก เออ ฉันจับไก่กินเหรอ แถมยังกินเป็นๆด้วย พี่จำไม่ได้เหรอ ผมกับเจ้าคนที่มาใหม่ช่วยกันพาพี่มาที่นี่นะ เจ้าคนที่มาใหม่นั่นเหรอ หมอนั่นดูแลฉันเนี่ยนะ ก็ใช่นะสิครับ ไม่เห็นรู้เรื่องเลยจำอะไรไม่ได้เลย ทำไมเธอถึงเอาแต่เกาตัวล่ะ ทำอะไรอยู่นั่นคะ คันจะตายอยู่แล้วเลยเกานะสิ ซอกโฮ แกะห่อผ้าซะ ครับ เอ๊ะ คิดจะทำอะไรหรอคะ นี่เป็นผู้กันที่ทำมาจากไม้ของต้นท้อที่โดนฟ้าผ่า กับขนม้าสีขาว ส่วนชาตินี่ฉันทำขึ้นมาเมื่อเช้าในขณะที่สวดมนต์ไปด้วย เอานั่นมาทำไมเหรอคะ ยังไม่รู้อีกหรือไง เธอโดนลงโทษนะ เรื่องอะไรนะ่ะ ถ้าโดนลงโทษก็จะโดนผีเกาะติดได้ง่ายมาก ที่เธอเห็นคราวที่แล้ว คงไม่ใช่ซองชิกหรอก ฉันเขียนยันกันผีให้แล้ว พกติดตัวเอาไว้ล่ะ โดนลงโทษงั้นเหรอ คุณลีที่เคยโดนลงโทษก็ตายไปแล้วนะทำไมโทษนั้นถึงมาลงที่ฉันล่ะ ไม่รู้ว่าจะต้องนองเลือดไปถึงเมื่อไหร่เฮี้ยนจริงๆเลย แล้วไปสิ นี่ช่วยกันพวกผีที่มาเกาะติดได้ โอ้ ท่านผู้ใหญ่บ้านช่วยฉันทีเถอะค่ะ ไม่สิ ไม่ใช่นะ ท่านแม่ได้โปรดช่วยลูกคนนี้ด้วย ช่วยลูกคนนี้ด้วยเถอะ อดทนไว้นะ ชิวบกอีอี กลับกันเถอะ ลองตรวจดูยัง ครับ แต่ว่าเขาไม่มีประวัติอาชญากรรมหรือประวัติถูกสอบสวนเลยนะครับ สะอาดมาก เราคงไม่ได้สงสัยคนผิดหรอกใช่ไหมครับ เขาอาจจะแค่ขี้เกียจมาให้ปากคำเลยไปทั้งอย่างนั้นนะครับ แล้วทำไมถึงใช้แต่เงินสด แล้วไปอยู่ชั้นชนบทที่คนน้อยๆแบบนั้นล่ะ เริ่มตั้งแต่แรกค่อยๆเลื่อนลงสิ ครับ ไม่มีแฮะ ไม่มีเลย ให้ตัดเขาออกจากผู้ต้องสงสัยไหมครับ ไม่ต้องหรอก ขอดูที่อยู่บนบัตรประชาชนหน่อยสิ ครับ คิดจะทำอะไรหรอครับ ผมออกมาตรงทางออกที่สองแล้วครับ ฝั่งตรงข้ามเหรอครับ อ๋อ เห็นแล้วครับ เดี๋ยวผมไปตรงนั้นนะครับ คนนั่นเหรอ คุณลูกค้าหน้าตาดูมีเอกลักษณ์ดีนะ มาถูกด้วยนะครับ อ๋อครับทำไมมาที่ร้านไอศครีม เพราะผมชอบไอศครีมที่นี่ครับ ผมลองสืบเรื่องของคุณที่คุณบอกแล้ว แต่ไม่เจออะไรเลยครับทำไมถึงซ่อนเอาไว้ได้มิดขนาดนั้นนะ นี่คุณล้อเล่นกับผมหรือไงครับ เรียกมาที่นี่เพื่อบอกว่าไม่เจองั้นเหรอ แม้คุณลูกค้าสำนักงานนักสืบของเราไม่ได้ไร้น้ำยาขนาดนั้นหรอกนะครับ อะไรหรอครับ นี่เป็นคนที่ผมหาเจอ ตอนที่ตามสืบจากรูปที่คุณส่งมา ในบรรดาคนพวกนั้นมีคนเลี้ยงดูลูกหลานอยู่ด้วยนะครับ ที่ที่ลูกหลานอยู่ อาจจะมีคนที่คุณลูกค้าตามหาอยู่สักคนก็ได้นะครับแหมผมคิดแบบนั้นแหละครับ ผมจะโอนเงินส่วนที่เหลือให้ ช่วยส่งที่อยู่กับรูปมาให้ผมทางโทรศัพท์ด้วยครับ พี่ครับ คงไม่ได้คิดจะเข้าไปจริงๆหรอกใช่ไหมครับ เขาอาจจะไม่ได้แจ้งเปลี่ยนที่อยู่ก็ได้ ถ้ามีคนอื่นอาศัยอยู่ที่นี่จะทำยังไงล่ะครับ และเรื่องที่สำคัญที่สุดก็คือ นี่มันผิดกฎหมายนะครับ พวกเราเป็นตำรวจนะ มินกู แค่นายปิดปากไว้ ก็ไม่มีใครรู้หรอ ยังไงก็เป็นประตูใส่รหัส พี่จะเข้าไปยังไงล่ะครับ อย่าบอกนะว่าพี่จะพังเข้าไปน่ะ หลบไป เออ พี่ครับ ถ้ากดไปมั่วๆ มันจะเปิดไม่ เปิดได้แฮะ พี่รู้รหัสได้ยังไงครับ ฉันลองกดวันเกิดของหมอนั่นน่ะ เข้าไปกันเถอะ สวยแล้วไง